อานาปานสติ อานิสงส์สูงสุดแห่งอานาปานสติสองประการ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง สัพพกายะปฏิสังเวที หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ ปัสสัมพยังกายสังขารัง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ ปีติปฏิสังเวที หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข สุขปฏิสังเวที หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร จิตตสังขาระปฏิสังเวที หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ ปัสสัมพยังจิตตสังขารัง หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต จิตตปฏิสังเวที หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง อภิปโมทยังจิตตัง หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น สมาทหังจิตตัง หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ วิโมจยังจิตตัง หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ อนิจจานุปัสสี หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ วิราคานุปัสสี หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ นิโรธานุปัสสี หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ ปฏินิสสัคคานุปัสสี หายใจเข้า ว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว อย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการ เป็นสิ่งที่หวังได้ คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี เจริญอานาปานสติ เป็นเหตุให้ สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ด
เรื่องไหมเนี่ยหูอ่ะพวกคุณอัฒจันทร์อ่ะ ลงมาเลยครับลงมาเลย เอาละครับสี เขียวในปีหน้านะครับนะคู่นี้พอเสมอกัน ก็ยิงลูกโทษเลยแต่ละคณะสี ครู หนู ครูทุเรศ นะครับยังไม่รู้นะครับใครอาวุโสที่สุดอาจจะ เป็นประธานสีฟ้ายิงครับ เฮ้ย เข้าไปแล้ว มีการซอยยิกยิกนะครับฉายาเขาซอยถี่นะครับสีฟ้าเข้าไม่เข้า สีฟ้าเข้าไม่เข้า ยิง เข้าไปแล้วนะครับเสมอกันไปนะครับตอนนี้2 คนนะครับ2-2นอกนั้นก็ อะไรนะ อะไรซัดเดดเหรอ สีฟ้าคนที่2ครับ ยิงโอ้โห โดนเจ้าแป้งนะครับ ฉายา มุกมหาการนะครับ แต่จะไม่มีนะครับ ยกหนึ่ง นุ่มยิงไม่เข้าสีฟ้าดีใจใหญ่เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ยิงประตูกันไม่ได้เลย ผิดกับพวกครูเล่นนะครับ 4-1 เหรอครูบัญญัติ ทำไมเด็กเล่นทุเรศอย่างนั้นน่ะ หรือว่าอ่อยให้ครู ครูขี้โกงนะครับเห็นครูวีบอกว่าครูขี้โกง ตอนนี้สีฟ้านะครับประตูถอยไป พร้อม สีเขียวดีใจสีเขียวเต้นหน่อยครับสีเขียวเต้นหน่อย ก็เป็นว่าถ้า ประตูพร้อม โอ้โห อย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับโดยเฉพาะ ทำหนังสือไปขอตัวเรียบร้อยนะครับ สีฟ้าคนที่ 4ใช่ไหม คนที่ 4ตอนนี้สีเขียวนำเป็น3-2สีฟ้าคนที่ ยิง โอ้โห ยิงโดยเจ้าโก้นะครับ ไอ้แม่น ประตูยิง สีเขียวเต้นหน่อยสีเขียวเต้นหน่อยโอ้โหนี่ใครเป็นโรคหัวใจห้ามดูนะครับอ้าวเฮ้ยผมก็เป็นลมอยู่โน่นละ เป็นโรคหัวใจเหรอ หัวใจยังว่าง ผมก็หัวใจยังว่าง ใช่ไหม โอ้โห เรายิงเพื่อ โอ้โห สีฟ้าเข้าไม่เข้า สีฟ้าเข้าไม่เข้า ยิงสวยงาม อีกคนละหนึ่งนะครับอีกคนละหนึ่ง เข้าเพื่อที่จะนำนะครับ โอ้โหไปถูกทาง แต่ล้มซะก่อนนะครับไปถูกทางประตูเจ้าแม็กนะครับ ครับถ้าไม่ เอาแพ้เอาเชียร์หน่อยแล้ว ครับโอ้โห ไปคนละทิศเลย ต่อไปคนละคนตีสี่ ตอนตีสี่เป่ายิงฉุบมาเป่ายิงฉุบ เจ้าแม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับสีฟ้ายังไม่เปลี่ยนประตู จะเข้าหรือไม่เข้าครับลูกนี้ โอ้ เข้าไปแล้วนะครับ นักเรียนทุกคนครับนักเรียนเข้าแถวเลยครับเร็วเข้าแถวเลยครับเร็วแต่ละคณะสีเข้าแถวเลย วงดนตรีบรรเลงเลยครับเร็ว